สวัสดีค่ะ หวยลาวนะคะ ชุดนี้เป็นตัวเลข สาม ตัวท้ายของหวยลาวงวดวันที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะ หวยลาววันพฤหัสบดีนะคะ ในรอบนี้ลงให้ที่ สาม งวดย้อนหลังนะคะ มีสูตรที่นำมาให้ดูในรอบนี้ สาม สูตรเหมือนเดิม ชุดที่แล้วนะคะ ที่เราลงให้ต้องกราบขออภัยเพราะว่าตัวเลขไม่เข้าเลยนะคะ งวดที่แล้ว สูตรที่คำนวณได้กับตัวเลขที่มานะคะ ที่จับเด่นให้ด้วยก็ไม่ตรงเลยนะคะ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับคนที่ติดตามนะคะ ในรอบนี้สูตรที่หนึ่งของเราก็จะเป็นหลักพันนะคะ คูณด้วยสอง บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ คูณด้วยสาม บวกด้วยหนึ่ง สูตรที่สองนะคะ เป็นหลักหมื่นคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยสี่ สูตรที่สามนะคะ เป็นหลักหมื่นคูณด้วยสาม หลักพันคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักหน่วย แล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะคะ ตามนี้เลย เราจะเริ่มคำนวณนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ ตัวเลขตกขอบนิดนึงนะ หนึ่งตุลา ห้าตุลาไล่ไป จนถึงงวดวันที่สิบสองนะคะ ตัวเลขนะคะของเราเกิดจากการคำนวณตัวเลขหวยลาวเป็นหลักนะคะ ย้อนหลัง เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เริ่มที่สูตรที่หนึ่งนะคะ ใช้ที่หลักพัน รอบนี้หลักพันของเราเป็นเลขแปดนะคะ คูณสองได้เท่ากับสิบหก แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยนะคะ เป็นเลขแปด หลักสิบนะคะ เป็นเลขสี่ สี่คูณสามนะคะ ได้เท่ากับสิบสอง ปิดท้ายด้วยเลขหนึ่งคงที่นะคะ ก็ใช้เป็นเลขหกบวกกับแปดได้เท่ากับสิบสี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกกับหนึ่งได้เท่ากับเจ็ดค่ะ สูตรที่สองนะคะ เป็นหลักหมื่นคูณด้วยสอง ใช้ศูนย์นะคะ คูณกับสองได้เท่ากับศูนย์ บวกด้วยหลักพันนะคะ เป็นเลขแปด หลักร้อยก็เป็นเลขแปด หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขเก้า บวกด้วยสี่ ใช้แปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหก หกบวกกับเก้าได้เท่ากับสิบห้า ห้าบวกกับสี่ได้เท่ากับเก้าค่ะ สูตรที่สาม หลักหมื่นคูณด้วยสามนะคะ ก็ใช้เป็นเลขศูนย์คูณสามได้ศูนย์ บวกด้วยหลักพันนะคะ เป็นเลขแปด แปดคูณสองได้เท่ากับสิบหก หลักหน่วยคือเลขเก้าคูณสองได้เท่ากับสิบแปด หกบวกกับแปดนะคะ ได้เท่ากับสิบสี่ เราใส่เป็นเลขสี่ค่ะ ได้ชุดตัวเลขรวมนะคะ เป็นเจ็ด เก้า สี่ ผลนะคะวันที่ห้าตุลาคมออกมาเป็นตัวเลข เก้า เจ็ด สี่ นะคะ มีเลขเก้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขสี่ค่ะ งวดต่อไปนะคะใช้หลักสูตรแรกนะคะเราใช้หลักพันก็คือเลข สาม สาม คูณสองได้เท่ากับหก บวกด้วยหลักร้อยเป็นเลขเก้า หลักสิบเป็นเลขเจ็ดนะคะ เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดใช้หนึ่ง บวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะ หกบวกเก้าได้เท่ากับสิบห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เท่ากับเจ็ดนะคะ เราก็ใส่เป็นเลขเจ็ด สูตรที่สองนะคะ เริ่มที่หลักหมื่นก็คือเลขสี่คูณสองได้เท่ากับแปด บวกด้วยหลักพันนะคะ เลขสาม หลักร้อยคือเลขเก้า หลักหน่วยนะคะเป็นเลขสี่ บวกด้วยสี่คงที่นะคะ สูตรนี้ ใช้เลขแปดนะคะ บวกกับสามได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้า ได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ได้ยี่สิบสี่ สี่บวกสี่ได้เท่ากับแปด ใส่แปดไว้ก่อนนะคะ สูตรที่สามใช้หลักหมื่นคือเลขสี่ สี่คูณสามได้เท่ากับสิบสอง หลักพันนะคะเป็นเลขสามคูณสองได้เท่ากับหก หลักหน่วยเป็นเลขสี่คูณสองได้เท่ากับแปด สองบวกหก ได้แปด แปดบวกแปดได้เท่ากับ สิบหก ชุดนี้เป็นเลขที่ออกมาเจ็ด แปด หกนะคะ มาดูผลวันที่ แปดตุลา ออกมาเป็นเลข เจ็ด แปด หก ในงวดที่สองนะคะ เราคำนวณได้ตัวตรงเป็นเจ็ด แปด หก ก็ขยับมาดูงวดวันที่แปดนะคะ งวดที่สามของเรา สูตรที่หนึ่งเป็นเลขหลักพันนะคะ คือหนึ่งคูณสอง ได้สอง หลักร้อยเป็นเลขเจ็ด หลักสิบเป็นเลขแปดนะคะ คูณสามได้เท่ากับยี่สิบสี่ บวกด้วยหนึ่งคงที่ สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกกับสี่ได้เท่ากับสิบสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ ใส่เลขสี่มานะคะ สูตรที่สองเป็นหลักหมื่นคือเลขสามคูณสองได้เท่ากับ หก หลักพันเป็นเลขหนึ่ง หลักร้อยก็คือเลขเจ็ด หลักหน่วยรอบนี้เป็นเลขหกค่ะ บวกด้วยสี่คงที่นะคะ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกกับเจ็ดได้สิบสี่ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกสี่ได้เท่ากับ สิบสี่ สูตรที่สามนะคะ หลักหมื่นคือเลขสามคูณสามได้เท่ากับเก้า หลักพันคือหนึ่งคูณสองได้สอง หลักหน่วยคือหกคูณสองได้เท่ากับสิบสอง เก้าบวกกับสองนะคะได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับ สิบสามนะคะ ก็ได้เป็นชุดสี่ สี่ สาม ผลของวันที่สิบสองนะคะ สี่ สี่ สาม เราคำนวณได้ตัวตรงนะคะ สี่ สี่ สาม ในงวดที่สามนะคะ ก็เข้ามาแล้วสองงวดตัวตรง แล้วก็งวดแรกเป็นตัวเลขตัวโต๊ดตัวกลับ ดูแนวทางนะคะ วันที่สิบห้า ใช้เลขของวันที่สิบสองนะคะ สูตรแรก หลักพันคือเลขหนึ่งคูณสองได้สอง หลักร้อยเป็นสี่นะคะ แล้วก็บวกด้วยหลักสิบคือเลขสี่คูณสามเป็นสิบสอง บวกด้วยหนึ่ง สอง บวกสี่ ได้หก หก บวกสอง ได้ แปด แปด บวกหนึ่งได้เท่ากับเก้า สูตรที่สอง ใช้หลักหมื่นคือแปดคูณสองได้เท่ากับสิบหก บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยสี่ ปิดท้ายนะคะ หก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด บวกกับสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกกับสามได้เท่ากับสิบสี่ สี่ บวกสี่ได้เท่ากับแปด สูตรที่สาม หลักหมื่นคือแปดคูณสามได้เท่ากับยี่สิบสี่ หลักพันคือเลขหนึ่งคูณด้วยสอง หลักหน่วยนะคะคือสามคูณสองได้เท่ากับหก สี่บวกสองได้หก หกบวกหกเท่ากับสิบสองนะคะ ก็จะเป็นชุดตัวเลขที่เราคิดออกมาแล้ว ได้เป็นเก้าแปดสอง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลขตัวตรงที่ปักหลักแล้วนะคะ จับแยกสองตัวนะคะได้สามชุด เก้าแปด เก้าสอง นะคะ แล้วก็ แปดสอง นะคะ จากตัวเลขชุดนี้ที่จับแยกออกมานะคะ สูตรนี้ค่อนข้างที่จะเดินดีนะคะ แล้วก็บางสูตรย้อนหลังได้หลายงวดนะ ก็เราดึงเอาตัวเฉพาะตัวเด่นๆออกมาให้นะคะ ก็จะได้ตัวเลขตัวตรงนะคะ ตัวตรง เป็นชุดนี้นะคะ เก้า แปด สอง แล้วก็ตัวเลขที่เป็น สอง ตัวจับให้คือ เก้า แปด เก้า สอง แล้วก็ แปด สอง นะคะ อย่าลืมตัวกลับด้วย แปด เก้า สอง เก้า นะคะ แล้วก็ สอง แปด แต่ถ้าเกิดตามสูตรจริงๆ คือตัวเลขตัวตรงก็คือจะเป็นเลข แปด สอง นะคะ ตัวเดียว แล้วก็ชุดนี้ก็ เก้า แปด สอง ตามสูตรเลยค่ะ สำหรับแนวทางในการคำนวณนะคะ ก็จากสถิติย้อนหลัง เพราะฉะนั้นชอบตัวเลขไหน ชอบสูตรไหน สูตรไหนที่เข้านะคะ ก็สามารถหยิบยกเอาไปใช้ต่อได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ